สวัสดีครับเพื่อนๆผมกับลุงจุ้ยกระตั้งประหยัดน้ำนะครับก็คือ วันนี้ก็มา ก็ สำหรับเพื่อนๆไม่ก็คือผมก็ขอบอกก่อนนะครับว่าการปลูกผักต่อไปจากนี้คือผมได้ออกแบบเครื่องมือที่ว่าแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องน้ำแห้งน้ำแล้งนะครับก็คือระดับ ระดับเล็กๆนะครับระดับ ปลูกผักหน้าบ้านหลังบ้าน ก็คือเราจะมีวิธีแก้กันแล้ว ก็คือไอมาร์กนะครับถ้าว่าปลูกผัก ก็ สำหรับเปิดไม้ก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับว่าการปลูกผัก ในในยุค สองพันยี่สิบเอ็ดนี้ก็คือได้เกิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็คืออยากอายเป็นปลื้อนะครับ ก็นี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ พวกเราต้องมาช่วยแก้ปัญหากันแล้วก็ผมก็ขอให้เพื่อนๆสนับสนุนนะครับในเรื่อง การกระจาย ก็สำหรับเปิดไม้ก็ บางทีก็คลิปนี้ก็คือผมก็บอกก่อนนะว่าใกล้วิธีการผลิตหนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้ก็คือ ให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมนะครับ จริงๆกระตั้งนี้ก็มูลค่าหลักล้านนะครับ มูลค่าหลักล้านก็คือ แต่ผมว่าถ้าใกล้ ลิขสิทธิ์ให้กับคนคนเดียวหรือว่าคนกลุ่มเดียว ก็มันมันอยากเรื่องจำกัดลิขสิทธิ์ว่าชาวบ้านตัวไปจะไม่ได้จ่ายไม่ได้ผลิตค่ายกัน ก็ผมเลยคิดว่าค่ายแบบ หลักร้อย ใกล้หลักร้อยแต่ว่าใกล้กับคนหลักล้าน ก็ผมว่า ประโยชน์มันจะควาง ถึงงานเกิดมาแล้วก็มันมันคุ้มค่าที่จะอืมที่จะกระจายซึ่งในส่วนผมเองก็คือ ถ้าเพื่อนๆโอนมาทักแสนคนก็คือคนละร้อยก็ผมก็ได้มีทุนการศึกษากับเด็กแต่จริงๆเรื่องนี้ผมก็คิดคิดเกินเรื่องเงินไปแล้วนะครับผมคิดเรื่องยากระจายให้ ทั้งกลุ่มได้ประโยชน์กัน ก็ ในในก็ตอนนี้ก็มันอยู่ออนไลน์นะครับก็คือผมก็เอ่อ ขายแบบออนไลน์ แต่ว่าการในในยุคนี้ก็คือยุคออนไลน์นะครับ ก็ผมก็ขายแบบออนไลน์แต่ว่าก็ ก็ต้องให้เพื่อนๆช่วยเรื่อง การกระจายนะครับ ก็ได้กล่าวว่าคนตกงานนะครับ ก็คือนี่ก็คืออาชีพเสริม อีกอาชีพหนึ่งหรือว่าอาชีพหลัก ก็อย่างน้อยๆก็ คือปลูกผักกินเอง ก็ในในในส่วนเรื่องลิขสิทธิ์ ใกล้ไปแล้วก็คือไม่ไม่จำกัดนะครับ ก็คือ ลิขสิทธิ์ก็เป็นของคนไทยโดยธรรมชาติก็คือ ทุกคน จะทำมาค้าขายได้นะครับ ก็เรามาเปลี่ยนโลกกันสักนิดเดียว เปลี่ยนโลกเรื่องการประหยัดน้ำเรื่อง จากที่ว่าหน้าบ้านหลังบ้านไม่ได้ปลูกผักกินกันก็คือ ก็ได้ปลูกผักกินกันหายแล้ว ก็อยากให้กระจายกันตัวไต้ตัวโลกนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆชาวต่างชาติก็เริ่มเริ่มสตาร์ทได้แล้วนะครับนับจากนี้ก็คือแนะนำเพื่อนๆก็ไป ประเทศลาวอินโดนีเซียกัมพูชาได้เคยมีเพื่อนก็คือแนะนำบอกต่อกันไป ก็ใกล้ก็คือ หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้ออนไลน์ระดับระดับ อีกระดับหนึ่งนะแบบ แบบของ แต่ไม่แน่แบบนี้ก็อาจจะ สำหรับอนาคตอาจจะจ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับในบางในบางสิ่งบางเรื่อง ก็จริงๆก็ปุ่นนั้นนี่ผมลงไล่มากนะครับเพราะว่าระบบการวางระบบอะไรทั้งหมดนี่คือผมลงไล่มาก แต่ว่ายอมรับกับเพื่อนๆนะครับ ยอมรับว่า แต่ตั้มทุกสิ่งนี้คือ ตั้มเพื่อตัวเองนะครับ แต่ว่า ผมก็ตั้มแบบทำเพื่อตัวเองเพื่อจะได้ มีทุนการศึกษาแล้วก็จะได้ทำมาค้าขายกันพวกนี้แต่ว่า ก็ถือว่าผมทำให้ สังคมได้ประโยชน์มากกว่าผมนะครับ ก็คือ มันผมแก่แต่ว่า เพื่อนๆโอนก้าวมาให้ก็จำนวนตัวเลขก็ผมไม่แรงตึงนะครับก็คือผมก็คือพอใจ แต่ว่า ตั้งใจจริงๆก็คือมันมันผมไอ้ต้องการให้ อ่าห้าน กระจาย สังคมได้ประโยชน์มากกว่าผมพอผมจะว่า ได้ได้แต่มากเกินไปก็คือคำว่ามากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเอาพอดีพอดี ก็ เพื่อนๆในชุมชนแก่ๆกัน รวมกลุ่มเออว่าอุ่นกันก็ได้ ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าอุ่น คือมันจะอายในการผลิตคือมันจะไม่เปลืองบาโลบาโลก็ตกมากนะครับ หนึ่งพัน บาทผลิตได้จำนวนมาก มาเลยเพิ่มเติมได้ก็แต่ว่าเพื่อเพื่อมันจะอายในการ ผลิตการทดลองก็ ผมจะขายแบบนี้ให้คนต่างโลกนะครับ ผมว่าลิขสิทธิ์เราจะไม่จำกัดอยู่ ก็ให้เป็นประโยชน์กับคนต่างโลก แต่ในเรื่องที่ว่าเราได้เอิ้นก้าวมาปลือก็คือ เรียกว่าจิตอีกตีแล้วก็คอยทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นเผือก็เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนผมว่าผมเองกันทำไม่ได้อยู่แล้วแหละค่ายกับคนต่างโลกนอกจากว่าเพื่อนเพื่อนร่วมมือกันแล้วก็ ช่วยกันซื้อผมแล้วช่วยกันกระจาย ก็ถือว่า มันเป็นการทำบุญระดับสูงมากนะครับคือกระจายอาชีพกระจาย การกินการโยให้เพื่อนได้กินโยสะดวกขึ้น ในในปากส่วน ก็คืออย่างน้อยๆก็ได้กินเพิ่มปักปลดไปปลูกอายดูแลอาย ก็ ผมว่านี่ก็คือออนไลน์ระดับสูงนะครับ ออนไลน์ระดับสูงก็คือ แบบ ใกล้แบบออนไลน์แต่ว่าระบบการแต่ว่าไว้ใจเชื่อใจกันนะครับเพื่อนๆผลิตขาใกล้กันไปก่อนแล้วโตในผมก็คือไม่ปลื้อนะครับ ผมอยากว่าออนไลน์ระดับสูงแบบไว้ใจเชื่อใจกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ประมาณแค่นี้ก่อนคือควักเพื่อนๆกดติดตาม เอ่อควักควักเพื่อนๆกดติดตาม เอ่อกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆกระจายอ่านนี้นะครับ ซึ่งผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ออกหน้ากลองก็คือ ก็ยังขึ้นขึ้นก็คิดได้ไม่ไกลออกแรงได้ไม่ไกลตกก็เป็นไปก่อยเพิ่มเติมคลิปลังนะครับก็จะว่ารู้สึกว่า เอ่อรู้สึกว่ายับยับจะจบเรื่องนี้แล้วนะครับ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะจบแล้ว ก็ควักเปิดก่อนติดตามนะครับแชร์บอกต่อ คือเราต้องกล้าหาญในสิ่งที่ว่าดีนะครับ ผมว่าในเรื่องดีๆเราต้องกล้าหาญจานใจนะครับ ต้องกล้าหาญ เผยแพร่ แนะนำบอกต่อนะครับ คลิปนี้ต่อนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ